ไม่อยากเชื่อเลยค่ะ ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟ เพียงแค่ใช้น้ำก็ทำให้เกิดความร้อนขึ้นได้ นี่คือนวัตกรรมใหม่ที่ได้วิจัยและถูกพัฒนาขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วยกระบวนการที่เรียกว่า Nano Thermal Induction Catalyst ซึ่งได้รวมแร่ธาตุต่างๆเอาไว้มากมายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม ซิลิคอน ธาตุเหล็ก และแร่ธาตุอื่นๆ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ โซไนส์เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุด ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องใช้ถ่าน แค่ฉีดน้ำลงบนแผ่นเพียงเล็กน้อย แล้วนำมาประคบกับผิวของคุณ ส่วนที่ถูกประคบจะได้รับความร้อนในเวลาเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น และให้ความรู้สึกเหมือนการถูกบีบนวดค่ะ โซไนส์ได้รวมลักษณะเด่นของคลื่นอินฟราเรดและอะตอมประจุไฟฟ้าลบเข้าไว้ด้วยกัน จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในปัจจุบันนี้ ใช่แล้วค่ะ ความร้อนของโซไนส์เกิดจากปฏิกิริยาระหว่างน้ำกับตัวเร่งปฏิกิริยาเหนี่ยวนำความร้อน พร้อมกับแสงอินฟราเรดคลื่นยาว ภายใต้อุณหภูมิของร่างกาย ดังนั้นจึงไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ดังนั้นโซไนส์จึงเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุดในขณะนี้ ในช่วงแรกที่ใช้โซไนส์ให้รัดไว้ไม่เกิน สิบห้า นาทีจนเหงื่อไหลออกมา ต่อจากนั้นสามารถยืดเวลาใช้ได้ถึง ยี่สิบ นาที ควรใช้ผลิตภัณฑ์นี้อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งควรใช้ในตอนเช้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการใช้เพื่อรักษาสุขภาพค่ะ โซไนส์ได้นำเทคโนโลยีล่าสุดและคุณสมบัติที่ดีของส่วนประกอบทั้งหมดมารวมไว้เข้าด้วยกัน จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ ใช้งานได้ง่าย ทุกที่ทุกเวลา ปลอดภัย เหมาะกับทุกๆคนที่ต้องการรักษาสุขภาพค่ะ
G Platinum Network.